แม้วันนี้เราจะยังไม่มีวัคซีนเพื่อรักษาโรคโควิด สิบเก้า แต่การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคจะช่วยให้เราทำกิจกรรมต่างๆในสังคมได้อย่างปลอดภัย แล้วถ้าหากเราเป็นผู้ดูแลจัดการกิจกรรม ที่ต้องมีการรวมกันของคนจำนวนมาก หรืออยากเข้าร่วมกิจกรรมที่ว่ามา เราจะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับ คำแนะนำสำหรับผู้ดูแลการจัดกิจกรรมหรือสถานประกอบการ สำหรับมาตรการหลัก อันดับแรกควรจัดให้มีระบบคัดกรองอุณหภูมิที่หน้างาน อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่สวมหน้ากากอนามัยเข้าร่วมกิจกรรม จัดเตรียมสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือ โดยเฉพาะในจุดที่มีการใช้งานร่วมกันจำนวนมาก ทำความสะอาดอุปกรณ์และบริเวณที่มีผู้สัมผัสจำนวนมากด้วยน้ำละลายผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง จัดจุดปฐมพยาบาลให้การดูแลรักษาเบื้องต้นแก่ผู้ป่วย เพิ่มจำนวนรถที่นำคนเข้างาน หรือกระจายมุมจำหน่ายอาหารเพื่อลดความแออัด ยืนหรือนั่งเว้นระยะระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะ และสำหรับมาตรการเสริมคือควรจัดให้มีระบบระบายอากาศที่ดี ใช้สถานที่ที่กว้างขวางและแบ่งพื้นที่ชัดเจน จัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่มเป็นส่วนบุคคล พัฒนานวัตกรรม เช่น ระบบลงทะเบียนและจองคิวออนไลน์ เพื่อการให้บริการรูปแบบใหม่ในระยะยาว มาต่อที่คำแนะนำสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ ก่อนจะไปร่วมกิจกรรม ให้เตรียมหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์เจล หากมีอาการไม่ควรไปร่วมกิจกรรมนะครับ เมื่ออยู่ภายในงาน ถ้าพบเห็นผู้ที่มีอาการไอ จาม ผิดปกติ ควรแนะนำให้ผู้ที่มีอาการติดต่อเจ้าหน้าที่ มาช่วยกันนะครับร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค เพื่อให้ทุกกิจกรรมของพวกเรา มีความสุขและปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า กันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง